ไม้จะแห้งนะครับ เริ่มแห้งนะครับแห้งแห้งมากๆเลยนะครับ แล้วก็หนูก็บางนะครับเส้นนี้ปีนี้ก็เพิ่งมาเทื่อแรกนะครับกับบักใหญ่นะครับ ช่วงนี้นะครับไม้นะครับ ไม้นี่ก็จะถือว่า แห้งนะครับ เพราะว่ามันหนาแรงนะครับหนาแรงเขาหนาแรงเต็มรูปแบบนะครับ ถ้าหนูเหลือนี่ก็จะเหลือแต่ตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับ คนบ่ค่อยลงนะครับช่วงนี้หนูตัวน้อยก็เซ็ตเข้าหมดนะครับ อืม โอ้ยผ่านมาทางไหนนี่มาตะวันไหนนี่
โอ้สวัสดีครับ
เออ อ่ะมีนายพรานมาจาก นายนายฝันนะครับ หลังจากอาตังไฟมานะครับ ยิงหนูต่อเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องมา ยิงหนูนะครับ หลังจากที่ผมบ่ได้ออกไม้มันน่าจะสักพักหนึ่งนะครับนี่
เอาไว้ฝากไว้ใช้แล้วรถ
นี่หนุ่มโบดน้อยชิงนะครับ
ครับ
อ่า อันนี้มากันโอ้เป็นยังไงโอ้แจกต่อกันเท่านั้นเอาเอา
เอาต่อมาแจกได้ครับต่อมาแจกได้ครับ
โอ้ แจกต่อกันเท่านั้นนะนะ
แจกแจกครับแจก ครับผม
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะพามายิงไม้เสียนศรีสะเกษไปหากันถล่มนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ไม้เริ่มต้นเฮาอยู่นี่นะครับ จุดบริการประชาชนสถานีตำรวจภูธรนะครับโพนขวาวนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวยิ่งไปหอเส้นกันทล่มนะครับเดี๋ยวยิ่งรถไปหากันทล่มท่ามังกรนะครับ อ่ะ หลังจากที่เฮาบ่ได้ออกไม้สักพักหนึงนะพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นไปน้ำกันนะครับ ว่าจะมีโตบ่มีโตนะครับไปพี่น้อง
เมียนแล้วนะ เดี๋ยวจานครับไม่จานจาน
โอ้ยบ่ได้ไปใส่พี่น้องอ้นวัวต่อกันอยู่มันลงตรงนั่งอยู่นะ ใส่ สวัสดีผู้ชมหรอบ่
สวัสดีครับท่านผู้ชม
บ่มีอันเนี้ยจะเปิดจะเปิดคลิปหรือไง
โอ้ดีวะมาเลยเปิดเลย
เออซ่องไหนซ่องไหนนั่นเดี๋ยวฝากซ่องมึงฝากซ่องมึง
ช่องผมมันซื้อเบียร์นี่แหละครับ
เออซื้อเบียร์นี่นะครับ
เดี๋ยวครับผม
เออ
อัน
มีเพจบ่หรือว่าเฟซบุ๊ก
บ้านน้องโน่ครับบ้านน้องโน่ไต่ครับผม
บ่มี มีมีเพจบ่มีเพจบ่หรือว่าเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กครับผม
เฟซบุ๊กโอ้เบียร์นี่แหละ
เฟซบุ๊กแจ๋ว ครับเบียร์นี่แหละครับ
เบียร์นี่แหละ
ติ๊กต็อกนี่ครับซื้อเบียร์ครับ
เออไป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 พี่น้องไปไปออกมากันครับไปผมก็ไม่ได้ออกมาโดนนะครับก็ ไปไปเมืองน้ำกันพี่น้องเออ นะ ออกห้าห่างจากปั๊มนิดนึงนะครับแต่มาได้ตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง อืม อืม เดี๋ยวยิ่งซ้ำเพิ่นหลาย ดอกนะครับฝีมือต่อผลงานตอกนะครับ เออหมึกเอฟเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะออกมาให้พี่น้องมึงนะครับ โอ้เห็นสองตัวอีกตัวตัวใหญ่ให้พี่น้อง ของมาท่านนะครับ แลนไปพุ่น เดี๋ยวตัวเดียวก็โอเคละอ่ะเดี๋ยวเก็บแต้มกันพี่น้อง ใส่ที่สวยนะครับ ครับแต้มแรกนะครับ โอ้หมึกเอฟนะครับผลงานตอกนะครับพี่น้อง ใส่ที่สวยอ่ะค่อยๆไปนะครับเพราะว่าเสียงบ่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวตันตอกเอานะครับ จะสลับกับเอวพี่น้องแต้มแรกมาแล้วนะครับเริ่มต้นไม้ก็สวยงาม นะพี่น้องนะครับผ่านไปประมาณสิบห้านาทีนะครับ กะแห่งพี่น้องไม้แห่งนะครับไม้แห่งแห่งนะครับ แห่งสุดทางนะครับตั้งแต่มานะครับแต่ว่ากะ นี่นะครับเพิ่งได้แต้มที่สองนะครับ โอ้บักอึกนะครับบักเอฟนะครับแต้มสองกับบักไงนะครับ ช่วงนี้นะครับไม้นะครับ ไม้นี่ก็จะถือว่า แข็งนะครับเพราะว่ามันหนาแรงนะครับหนาแรงเขาหนาแรงเต็มรูปแบบนะครับ ถ้าหนูเรือนี่ก็จะเหลือแต่ตัวใหญ่ได้เลยนะครับ คนบ่ค่อยลงนะครับช่วงนี้หนูตัวน้อยก็เซ็ตเข้าหมดนะครับ ก็สิเหลือแต่ตัวใหญ่รุ่นงามๆนะครับนี่เขาจะสีหน้าพี่น้องแต้มสองนะครับ ผลงานต่อคือเก่านะพี่น้อง นะหลวงบัวเก็บแต้มนะพี่น้อง หลวงบัวนี่ก็จะเป็นคนละครับแล้วก็ มาเก็บแต้มนะครับจอดให้เขาของไม้นะพี่น้อง เออมีใส่ไงนะครับอาจจะบางแน่นะครับแต่ว่าหนูปลายฤดูกาลพี่น้องแต่ก็ใส่ไง <laughs> เอา พาพี่น้องไปเรื่อยนะครับจะถือว่ามาเช็คไม้พร้อมนะครับว่าสี นี่โตลายสำใดนะครับก็พอเห็นโตอยู่นะพี่น้อง นะ ออกจากเอสอนอมานะครับได้สองแต้มนะครับ ก็ไม้ไม้มันจะแห้งๆเนี่ยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาง่ายไม้ไปแถว แถวบันคอเขากันถล่มนะพี่น้องมันตั้งจะ ซุ่มๆเนี่ยนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเขาใหญ่ไม้ไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆ หามึงเช็คไม้ไปนั่นนะครับ อ่ะ นี่ผมกับยางมาหอดนะครับ มาหอดตีนมันคอนะครับตีนสี่แยกไฟแดงมันคอนะพี่น้องเนาะ ก็ย่างได้ย่างมาประมาณ สามสี่กิโลนะพี่น้องไม้จะแห้งนะครับ เริ่มแห้งนะครับแห้งแห้งมากๆเลยนะครับแล้วก็หนูก็บางนะครับเส้นนี้ปีนี้ก็เพิ่งมาเทื่อแรกนะครับ เส้นจากกันคอไปหาสีเกียรตินะพี่น้องเนาะถือว่า หนูเริ่มบางนะครับน่าจะพี่น้องคนมาลงหลายนะครับช่วงนี้นะครับ จะบางแล้วนะครับบ่มีนะครับย่างมากไกลๆนี่ก็ได้พึ่งได้สองตัวนะครับทีมงาน น้องๆก็บ่ได้พอตัวนะครับ ก็ถือว่าโอกาสมาเช็คไม้นะครับเพราะว่าผมบ่ได้มา โดนนะครับไม้นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว โอกาสหน้าเขาจะไปไม้ไหนเดี๋ยวเขาค่อยไปติดตามไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไม้นี้บ่มีบ่มีหนูนะครับ กะแอลไม่เหลือนะครับบ่มีกะแอลเนี่ยสั้นตอกเนี่ย ร่องรอยการกินเนี่ยก็บ่มีนะครับก็คือบางไปแล้วนะครับ กะบ่เห็นโตนะครับบ่เห็นโตเลยก็ว่าได้นะครับ ตาพี่น้องไม้นี้กะรอบปีหน้าได้นะครับ ไม้นี้ตาพี่น้องอยู่กับผมทักกี้เด็กบ้านนอกนะพี่น้องได้สองแต้มนะครับเดี๋ยว ถ้านี่ก็จะขึ้นรถนะครับเดี๋ยวกลับแล้วนะครับมันยิ่งแค่สองชั่วโมงนะครับ บ่มีแต้มไม่เห็นนะครับก็เลยกลับดีกว่าพี่น้องไปพี่น้องสวัสดีครับ